สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PARA PODCAST Podcast ที่จะพาคุณมารู้จักกับเรื่องราวในประวัติศาสตร์กันค่ะ
สวัสดีครับ ผมโอมครับ
ส่วนดิฉันสวิตค่ะ
หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับยุคกลางนั่นคือ
ระบบฟิวดัลและระบบแมนเนอร์ค่ะ สองระบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เมื่อนานมากๆแล้ว
และในวันนี้นะครับ พวกเราก็จะมาพูดคุยถึงเกี่ยวกับสองระบบนี้อย่างคร่าวๆนะครับ ว่ามันเป็นมายังไงทำไมระบบพวกนี้ถึงล่มสลายไป
หวังว่าพอดแคสต์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามาฟังไม่มากก็น้อยนะคะ
ว่าแต่ระบบฟิวดัลเนี่ย มาจากอะไรแล้วก็แปลว่าอะไรเหรอครับ
คำว่าฟิวดัลเนี่ยมาจากคำว่า feudalism มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินคำว่า freedom ค่ะ ตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า fief หมายถึงที่ดิน ซึ่งบุคคลที่ได้รับที่ดินทำกินจากเจ้านายเนี่ยจะต้องให้ความเคารพเชื่อฟังรับใช้เจ้านายเพื่อแบบตอบแทนที่ให้ได้ใช้ที่ดินผืนนั้นนะคะ แล้วความเป็นมาของระบบนี้มันเป็นมายังไงคะโอม
อ๋อ ระบบนี้นะครับ เกิดจากประเพณีของชาวโรมันในการฝากตัวของขุนนางที่มีอำนาจนะครับ เพื่อให้รอดพ้นจากการรุกรานของพวกอนารยชน และก็โจรผู้ร้ายนั่นเองครับ ผสมผสานกับประเพณีคอสมิเตตัสของพวกอนารยชนเผ่ากอตนะครับ หรือว่าเยอรมันที่รุกรานยุโรปตะวันตกในปลายสมัยจักรวรรดิโรมัน และก็สมัยยุคกลางตอนต้นนั่นเองครับ ส่วนประเพณีคอสมิเตตัสเนี่ยนะครับ ก็คือประเพณีที่ชายฉกรรจ์หรือว่านักรบเนี่ยนะครับทำสัตย์ปฏิญาณว่าจะจงรักภักดีต่อหัวหน้าของตน ทั้งในยามบ้านเมืองสงบสุข และในยามสงคราม และจะปกป้องเจ้านายของตนจนกว่าชีวิตจะหาไม่นั่นเองครับ ส่วนประเทศที่เคยปกครองในระบอบฟิวดัลเนี่ยนะครับ ก็มีประเทศฝรั่งเศสในคริสตศตวรรษที่ 5 อิตาลีในคริสตศตวรรษที่ 6 และอังกฤษกับเยอรมันในคริสตศตวรรษที่ 11 นั่นเองครับ แล้วสวิตพอทราบไหมครับว่าโครงสร้างทางสังคมในระบบฟิวดัลเนี่ยเป็นยังไงครับ
คือการแบ่งชนชั้นในระบบฟิวดัลนะคะ ชนชั้นแรกเลยก็คือกษัตริย์ หรือว่าคิง เป็นคนที่พระราชทานที่ดินเป็นการแบบมอบอำนาจในการปกครองให้กับพวกขุนนาง ต่อมาคือชนชั้นปกครองหรือว่าพวกขุนนางเจ้าของที่ดิน มีหน้าที่ดูแลปกครองเสรีชนค่ะ เสรีชนคือใคร เสรีชนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวนา เป็นผู้ที่มาเช่าที่ดินซึ่งเคยเป็นของตนเอง แต่ว่าไม่มีภาระผูกติดกับที่ดินหรือว่าเป็นเจ้าของที่นาขนาดเล็กๆ ชาวนารายเล็กๆ ชนชั้นต่อมา ทาสติดที่ดิน ก็คือชาวนาที่อาศัยทำกินบนที่ดินผืนหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่แบบรุ่นพ่อรุ่นแม่บรรพบุรุษ จะต้องอยู่ติดกับที่ดินผืนนั้น โยกย้ายไปไหนไม่ได้ อยู่ในการควบคุมดูแลของเจ้านาย จะต้องเสียภาษีให้กับเจ้านาย ยอมให้เจ้านายเนี่ยเกณฑ์แรงงาน ขุดคูบ้าง สร้างสะพานบ้าง ชนชั้นสุดท้ายคือพระและนักบวชค่ะ ซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยมีบทบาททางการอบรมจิตใจให้แก่สามัญชน เป็นศูนย์พึ่งพิงจิตใจของสามัญชนทั่วไปนั่นเองค่ะ
ส่วนลักษณะการปกครองของระบบนี้นะครับต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนนะครับถึงที่มาของระบบฟิวดัล คือเป็นระบบที่เข้ามาแทนที่ระบบการปกครองแบบศูนย์รวมอำนาจของจักรวรรดิโรมันที่ล่มสลายไปนั่นเองครับ ทำให้เกิดเป็นระบบการปกครองแบบกระจายอำนาจจากกษัตริย์ไปให้ขุนนางปกครองตนเอง และในระบบการปกครองแบบฟิวดัลนี้นะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์การครอบครองที่ดินเรียกว่าลอร์ดนั่นเองครับส่วนผู้ที่รับมอบที่ดินเนี่ยนะครับเรียกว่าวัสซันนะครับ ลอร์ดเนี่ยจะต้องให้ความคุ้มครองและความยุติธรรมแก่วัสซันนะครับส่วนวัสซันเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ตอบแทนลอร์ดโดยการ ส่งอัศวินจำนวนหนึ่งเพื่อไปรับใช้ในกองทัพของลอร์ดนั่นเองครับ โดยลอร์ดเนี่ยจะไม่มีอำนาจเรียกคืนที่ดินหากวัสซันเนี่ย ไม่กระทำผิดสัญญาครับ เมื่อวัสซันเนี่ยได้รับที่ดินจากลอร์ดไปถือครองแล้วนะครับจะต้องจัดตั้งเป็นเขต manor ให้มีการบริหารจัดการที่ดินและปกครองตนเองนะครับโดยมีวัสซันเนี่ยเป็นเจ้านายของแต่ละ manor โดยมีชาวนาและข้าทาสเนี่ยเป็นผู้ใต้การปกครองและมีหน้าที่ทำนาและรับใช้เจ้านายนั่นเองครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้านายก็จะต้องให้ความคุ้มครองชาวนาและข้าทาส ซึ่งทั้งยังต้องอนุญาตให้มีการ จัดตั้งโบสถ์ประจำ manor เพื่อให้ ผู้คนเนี่ยนะครับที่เป็นคนในปกครองประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆด้วย รวมทั้งยังต้องจัดตั้งศาลเพื่อพิจารณาคดีความ โดยที่กฎหมายที่ใช้ในการพิจารณาคดีความเนี่ย เป็นกฎหมายจารีตซึ่งเป็นกฎหมายของพวกอนารยชนแทนกฎหมายโรมันที่ล่มสลายไปแล้วนะครับ เขาว่ากันว่าการปกครองแบบนี้นะครับ ก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีต่อกันระหว่างผู้ปกครองกับประชาชนทั่วไปนั่นเองครับ แล้วการเป็นอัศวินนะครับ มันเป็นกันได้ยังไงนะครับ
การจะเป็นอัศวินเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่แบบใครที่ไหนก็ได้จะสามารถสอบเข้ามาเป็นได้เลยหรืออะไรแบบนี้นะคะ คนที่จะเป็นอัศวินได้เนี่ยจะต้องเป็นลูกชายของขุนนางเท่านั้นค่ะ ที่จะได้รับการเลี้ยงดูอบรมเพื่อเตรียมตัวเป็นนักรบ เมื่อเด็กผู้ชายคนนั้นเนี่ยมีอายุ7 ขวบก็จะถูกนำไปฝากกับเจ้านายของพ่อ เด็กเนี่ยก็จะมีฐานะเป็นเด็กชายหรือว่ามหาดเล็กรับใช้ แล้วก็จะได้รับการอบรมกิริยามารยาทเนี่ยจากภรรยาของลอร์ดหรือว่าเลดี้ เมื่อเด็กอายุครบ 14 ปีก็จะได้เลื่อนฐานะเป็นสควายต้องรับใช้ลอร์ดอย่างใกล้ชิด จนอายุ 21 ปี ลอร์ดจะต้องยอมรับว่าเด็กคนนั้นน่ะมีความรู้ความสามารถในการใช้อาวุธ แล้วก็การรบแล้วก็จะได้เข้าพิธีแต่งตั้งให้เป็นอัศวิน ซึ่งอัศวินเนี่ยจะต้องยึดถืออุดมการณ์เป็นสำคัญ ก็คือการกระทำความดี ผดุงความยุติธรรม ปกป้องคุ้มครองสตรี แล้วก็เทิดทูนในพระเจ้าค่ะ
ทุกคนสงสัยกันไหมครับว่าทำไมระบบนี้เนี่ยถึงเสื่อมสลายไปได้
นั่นน่ะสิคะ
จริงๆแล้วการเสื่อมสลายของระบบนี้นะครับมันมีหลากหลายสาเหตุมากเลยแต่ สาเหตุสำคัญเนี่ยนะครับมีหลักๆอยู่ประมาณ5สาเหตุนะครับสาเหตุที่1ก็คือเมื่อการค้าเริ่มฟื้นตัวเนี่ยและเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ในระหว่างคริสตศตวรรษที่11ถึง14นะครับชีวิตของขุนนางในระบอบปกครองแบบฟิวดัลเนี่ย ก็เริ่มจะต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นมีการใช้เงินตอบแทนลอร์ดนะครับแทนที่ การเนี่ยส่งข้ารับใช้เข้าไปรับใช้ในกองทัพของลอร์ด และมีการซื้อที่ดินของลอร์ดมาเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองด้วยการกระทำดังกล่าวนะครับจึงมีส่วนทำลาย ความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างลอร์ดกับวัสซันนั่นเองครับส่วนสาเหตุที่2คือการ ระบาดของกาฬโรคทั่วยุโรปในคริสตศตวรรษที่14นะครับ ซึ่งถ้าไป search ดูในอินเทอร์เน็ตหรือว่าไปหาดูตามในหนังสือเนี่ย ก็จะพบว่า โรคระบาดนี้นะครับเป็นโรคระบาดที่ระบาดหนักมากในยุโรปในช่วงนั้น เนื่องจากการระบาดหนักอย่างนี้นะครับทำให้มีคนตายมากยิ่งขึ้น เมื่อมีคนตายมากยิ่งขึ้นก็ทำให้แรงงานเนี่ยหายากขึ้นพวกข้าทาสเนี่ยก็มีโอกาสเป็นอิสระมากขึ้นนะครับ และมีการโยกย้าย ที่อยู่มากขึ้นนะครับ อย่างเช่น manor นี้เป็นกาฬโรคทั้ง manor ผู้คนที่เหลือรอดนะครับก็จะต้องอพยพไปอีกที่หนึ่งซึ่งการโยกย้ายที่อยู่แบบนี้นะครับระบบ manor เนี่ยจึงเสื่อมลงนั่นเองครับ ส่วนสาเหตุที่3ในปลายสมัยกลางนะครับมีการเปลี่ยนแปลงการรบจากพุ่งบนหลังม้านะครับเป็นการใช้หน้าไม้และยังมีการผลิตดินปืนขึ้นในช่วงนั้นอีกด้วยทำให้อาชีพอัศวินเนี่ยนะครับหมดความสำคัญลงนั่นเองส่วนสาเหตุที่4นะครับคือชาวนาเนี่ยหนีไปเป็นทหารรับจ้างกันหมดเลยครับและเกิดการจลาจลของชาวไร่ชาวนาขึ้นอีกด้วย และสาเหตุสุดท้ายสาเหตุที่5คือสงครามครูเสดนั่นเองครับ คือถ้าทุกคนไป search ดูในอินเทอร์เน็ตหรือว่าไปหาดูตามในหนังสือก็จะพบว่าสงครามเนี้ยเป็นสงครามที่รบกันระหว่างสองศาสนานั่นคือศาสนาคริสต์และอิสลาม ซึ่งรบกันเนี่ยเป็นร้อยๆปีเลยนะครับ ทำให้มีอัศวินเนี่ยเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก กษัตริย์จึงเข้ายึดอำนาจคืนจากขุนนางนะครับโดยมีพ่อค้าและคนชั้นกลางสนับสนุน กษัตริย์เนี่ยเริ่มติดต่อกับประชาชนโดยตรงและมีอำนาจการปกครองอย่างแท้จริงจึงยุบกองทัพของขุนนางและสถาปนาอำนาจสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ทำให้เกิดการสร้างรัฐชาติขึ้นและระบอบฟิวดัลเนี่ยจึงเสื่อมสลายลงไปครับ
ถึงแม้ว่าระบอบฟิวดัลเนี่ยจะเสื่อมสลายไปแล้ว แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมักจะ มีร่องรอยเนี่ยหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันค่ะ มรดกทางวัฒนธรรมของสังคมฟิวดัลที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ย ที่แบบเราเห็นได้ชัดเลยนะ อย่างแรกเลยก็คือ พวกยศถาบรรดาศักดิ์ของขุนนาง เราจะเห็นได้จากหนังหรือว่าซีรีส์ย้อนยุคใน แพลตฟอร์มต่างๆ เช่นยกตัวอย่างนะคะ เรื่อง Bridgerton หรือว่า Cinderella ในที่นี้เนี่ย ในการเล่าเรื่องเนี่ยเขาจะมีการพูดถึง ตำแหน่ง เช่น ท่านดุก ท่านเคาท์ท่านไวท์เคาส์บ้าง ท่านบารอนบ้าง เป็นต้นค่ะ สิ่งพวกนี้มันยังคงปรากฏอยู่ในสังคมของยุโรป ทั้งที่แบบมีการเปลี่ยนระบบการปกครองเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ตาม อีกทั้งการให้เกียรติสตรีก็ยังคงเป็นข้อปฏิบัติที่เป็นมารยาททางสังคมของมรดกจนถึงของทางตะวันตกจนถึงปัจจุบันค่ะ
เรามาต่อกันที่ระบบต่อไปกันเลยไหมครับ คือระบบ manor นั่นเอง ระบบ manor เนี่ยครับเป็นระบบการปกครองหนึ่งในระบบฟิวดัลนะครับ ซึ่งคำว่า manor เนี่ย มีความหมายว่าคฤหาสน์นะครับ ซึ่งขนาดของที่ดินเนี่ยขึ้นอยู่กับอำนาจและความมั่งคั่งของเจ้าของนั่นเอง บริเวณรอบๆคฤหาสน์นะครับ จะมีหมู่บ้านของชาวนาทาสติที่ดิน ช่างฝีมือ แล้วก็พ่อค้า ซึ่งในแต่ละ manor นะครับ จะมีการผลิตอาหารเลี้ยงตัวเอง โดยขุนนางจะเป็นผู้ที่ควบคุมการผลิต ที่ดินที่ขุนนางเนี่ยให้ไว้ชาวนาและทาสติที่ดินเนี่ยนะครับ จะต้องแบ่งการเพาะปลูกเป็นระบบ3ส่วนนะครับ หมุนเวียนกันทำคือปีแรกทำแปลงที่1และ2ส่วนแปลงที่3นี่นะครับ จะเก็บไว้เลี้ยงสัตว์ ว่าแต่ชนชั้นใน manor เนี่ยแบ่งยังไงแล้วก็แตกต่างจากฟิวดัลหรือเปล่าครับ
แตกต่างค่ะ ชนชั้นใน manor นะคะ ชนชั้นแรกเลยเนี่ยคือชนชั้นขุนนางหรือว่าเจ้าของ manor ซึ่งในที่นี้เนี่ยอาจรวมพระหรือว่า king ด้วยสำหรับ manor ใหญ่ๆ ชนชั้นต่อมาคือชนชั้นไพร่ เป็นชนชั้นที่ทำงานให้แก่พวกขุนนาง ซึ่งก็จะมีแตกแยกย่อยมาอีก ก็คือชนชั้น villeins ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นพลเมืองส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ใน manor มีความสำคัญต่อ manor มากกว่าชนชั้นอื่นๆ เพราะว่าเป็นผู้ดูแลแล้วก็รับผิดชอบการเพาะปลูก ชนชั้นต่อมาคือชนชั้น cottard มีจำนวนคนเนี่ยรองจากชนชั้น villeins มีฐานะที่ด้อยกว่าทั้งในทางสังคมและเศรษฐกิจ เนื่องจากมีที่ดินน้อยกว่า จึงต้องพึ่งพาชนชั้นอื่นในการดำรงชีพ โดยเฉพาะ การรับใช้ตอบแทนขุนนางแล้วก็ทำหน้าที่เป็นแรงงาน คือต้องบอกว่าเขาวัดระดับชนชั้นเนี่ยกันด้วย จำนวนที่ดินที่ตนเองมีนะคะ ชนชั้นต่อไปคือชนชั้นทาส ซึ่งตรงนี้เป็นพลเมืองส่วนน้อยที่อาศัยอยู่ใน manor มีพันธะที่จะต้องจ่ายให้กับเจ้านายของตนในรูปแบบของแรงงานผลผลิตหรือว่าเงินตรา เช่นจะต้องเสียภาษีรัชชูปการนั่นเองค่ะ ชนชั้นต่อมาคือชนชั้นเสรีชน ตามชื่อเลยค่ะ เป็นอิสระเสรีไม่ขึ้นอยู่กับขุนนางใดเลย เป็นเจ้าของที่ดินโดยเสรีไม่ต้องมีภาระข้อผูกมัดกับชนชั้นอื่นๆค่ะ นี่ก็จะเป็นการพูดคุยกันเกี่ยวกับสองระบบนี้กันเพียงคร่าวๆนะคะ
อันที่จริงเนี่ยนะครับยังมีเนื้อหาอื่นเกี่ยวกับระบบนี้อีกมากมายนะครับเพียงแต่พวกเราเนี่ยยังไม่ได้เจาะลึกลงไปเท่านั้นเอง แต่ทุกคนเนี่ยก็สามารถไปหาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่าหนังสือต่างๆเกี่ยวกับยุคกลาง
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินไปกับพอดแคสต์ของเรา นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ